ไปหาพุ่นเนาะ
งามนะ
เออพลีงาม
ห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ
ห้าสิบนี่พอดีงามนี่
งามหมดเลย
ขีดไว้นี่เลยได้นี่
ประกอบขึ้นมาผู้เพื่อค้าน
เออสำนั้นและคานมัน
เออเออ
เนาะ
เพื่อค้านเพื่ออย่างแรกคือ
พอดีห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
จากหน้าดินขึ้นมานี่พอดีห้าสิบ ห้าสิบพอดีงามพี่น้องเอ้ย ที่มันหนาเท่าไหร่นี่ บล็อกนี่ บล็อกนี่มันหนา หนาหกเนาะ
หก
หนาหก
หกบ่
เออ ก้อนก้อนที่สองเอาไว้นี่นี่ ห้าสิบนะมีแต่ตีรวมเลย
เนี่ยเพื่อก็ชิครู้เขามา ใครก็รู้ได้ฮะ
สิบพอดีงาม
เอ้ค้านเพื่อค้านได้แน่ขึ้น
บดีเป๊ะเลยเนาะเอาไป
เพื่อค้านได้ขึ้นกับ
คานขึ้นมันนี่ห้าสิบนี่เนาะ
ห้าสิบ
นี่คาน พอดีห้าสิบ หน้าคานนี่ห้าสิบ เอาเทคานบล็อกก้อนที่สองนี่โอเคพอดีเลย ห้าสิบเซนพี่น้องเนาะเอาขึ้นมาห้าสิบ โอ้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ด่วนดีเนาะตั้งเสาขึ้นมานี่ช่วงบ่ายรถ กอแอวเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้กอกอสองก้อน โอ้พอดีเลยนี่เนาะพอดีกับหน้าเสาเลยสองก้อนนี่เนาะ บ่ได้มีรถมีเรือ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีตอน แลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ทางสร้างเพิ่นได้ยกเสาหรือว่า ดีดเนาะดีดเสาได้ก็เทเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ทางสร้างเพิ่นก็ อ่าแม่น อ่าก่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ผู้น้อยๆนี่คือมันรู้แท้บาดนี่
ลูกช่างเด้
<laughs> ลูกช่างบ่
ลูกช่างก็ต้องซอยช่าง
อืมบ่จักความแท้บาดนี่
แล้วเพิ่น เออบ่แล้วเพิ่นเลยสิเป็นช่างต่อไปฮะ
อืม
เอ้าเพิ่นจักเด้
เพิ่นว่าคนมาอันนี้น่ะ
แม่นได้เพิ่นได้บ่ได้ขนมานี่
โอ้
พอเห็นเพิ่นขนไวๆอยู่ ไปเฮ็ดหยังล่ะวะ
เนาะ
ว่าอัตโนมัติให้มันดุแต่เล็กน้อย
เออฝึกไว้บ่
ฝึกไว้
เออ
จักเพิ่นชื่อหยังอะ ฮะ
มันดี
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนพันเลย
ดูเด้อนี่เด้อ
อ่า
กูว่า
ซอยเวียกพออีกเนาะ
ก็ถึงอาจารย์ก็ตอน
อืม
เออพาไปขนบล็อกมาให้มาให้อันช่างไว้ก่อเนาะ
บนนาวไว้บ่
เออ
ก็ ถึงบอกต่อ
มือนี่เขาเอานี่ออกมันก็กว้างไงเนาะจะเอาออกได้บ่ดีไว้เลย
ออกเลย
บ่เคลื่อนบ่ช่างได้อยู่ดอกเนาะ
แห้ง
แห้งเนาะ
จับได้เลย
เออ
บ่ใช่เกิดบ่หำ
หำเจ้าชื่อหยังอ่ะ ฮะ
ไปวิ่ง
วันหยังก็
วันดี
วันดีสบายดีสบายดีปะดุงนะ
เลยสบายดีเลย
สบายดีอยู่ฮะ
น้องเมอ
สบายดี
โอ้ขึ้นรู้แท้เจ้า
อายุจักปีแล้วนี่
เจ็ดปี
เออมานำพ่อ เออมานำพ่อก็เฮ็ดเวียกช่วยพ่อเนาะ <laughs> ผู้น้อยๆนี่ก็รู้จักเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้บอกได้หยังบ่ได้ไปเฮ็ดเองได้นี่น่ะบ่ได้ว่านั่นได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแนมมาเห็นเพิ่นคนบล็อกง่อยๆอยู่ เออ เอาสิตอกไม้นี่ออกได้บ่ไอ้ช่าง
จะ
<coughs> มันแข็งแล้วบ่
แข็งแล้ว
เออแน่นแล้วน่ะแข็งไว้ดีเนาะ เออมัน เฉพาะยังว่าปูนแดงครับเพราะว่าเทเนาะมันแข็งไวเลย แล้วมันตกกี่ตีนนะหำเด้อคือบ่ถือเกิบได้บัดนี้ โอ้ดูไปสิทำไมได้รางวัลได้นี่ <laughs> เนาะ
บ่ได้บอกเพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นเนาะ
เออ
ช่วยนะ
อืมผู้เราไปขนบล็อกมาให้สร้างให้ก็ เออ <coughs> ก่อขึ้นมาแล้วก็มือมือหักก่อฮอบพุ่นแน่เนาะ ก่อฮอบแล้วก็เฮาจังมัดรัดเล็กรัดหยังใช้แล้วก็เทคาน
อ่าฮะ เล็ก
เออลองต้องตีนทำเด้อ
คือไรเดอร์
โอ้โตจักปีแล้วเพิ่นนี่
เจ็ดปี
สิบปี
เจ็ดบอ
เจ็ดปี
ปี
ได้เลยห้าปี
พุ่นโต มื้ออื่นพุ่นเด้อจังยอจังจังยามอันชอนนี่เด้อ ยามเออมื้ออื่นพุ่นจังยามจังได้หลายเด้ <laughs> ยามมื้อนี้ไว้ได้
ว่ากำลังสามมือ
มันลงก่อนดิ
สามมือได้
อ่าบ่ว่าสิ
ก่อน
ใส่มื้อเช้าสิยามมื้อแลง
เออพอสามมือแล้วก็
ใช่ไหมใช่ไหมเอ่อทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงขึ้นว่า <laughs> ทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อเช้าเราเป็นหยังเนาะ <laughs> มันไวโพดบ่
ปวด
ไหวโพด
<laughs> เป็นว่ากันเนาะ
สามมือคนยาม
ทานมื้อเช้ายำแมลงไหวโพด
เออ
สามมือจะยามทีนึง
เออ
มันจะถึงเอียนนะ
มื้อนี้ก็ถือว่าได้ได้ยกเสาแล้วก็ได้ก่อไปนำเนาะ อืม สองก้อนนะคือว่าสองก้อนมันสิขึ้นได้ส่ำใด
ก่อนคือ
สองก้อนก็ยังบ่เออประมาณนี้เนาะ
คานมันเด้ ไม่มี
คานมันก็คานมันก็ขึ้นจักเซน
คือว่า ซ้ำเศร้านี่แหละ สิบสองเส้นพุ่นละ
เออ เออต้องขึ้นตามหน้ามันนั่นเนาะ
อ่า
สองก้อนมันมันลำดับมันซ้ำกันเบิดแต่บ่ดินนี่ดินนี่บ่ได้มีตัวนั่นบ่ซ้ำกันเบิดเลยแม่นบ่นี่
เออ สำคัญนั่นแหละเบิ่ง ตามเพียกนี่แหละ
เออแบบว่า
หน่อยก็เด้งไปอีก
เพราะพื้นที่เรามันมันเพียงกันเนาะมันเพียงกันน่ะมันจะซ้ำกันมันก็ได้ก่อสอง
เออ
เอาก็เด้งตามเปียกนะว่าอะไรกันเนาะ
เออ
ตามเปียกเอา
อยู่บนใดมัน ลุกก็เฮา เทใส่
เราก็ อ๋อ
ปูนก่อน
โอ้ อันนี้เราสิเอาขึ้น ใช้เม็ดเด้
เอาcái đó mình có cái
ขอขอใช้ช่างเม็ดเด้สิวัดเบิ่งนี่นะ มันจักเซนประตูเอาเม็ดมาอยู่อ่ะ เฮ้ยเด้
เรียนแล้วพุ่นน่ะ
บ่มันเสาเรามันสูงแล้วเราต้อง เอาเอาแอวมันนั่นแน่นะมันจั่งบ่นั่นปานใด หั้นเด้ลำเม็ดน่ะประตู ไปเอาเม็ดห้างมาเนาะ
มันอันนี้ เบาอันนั้นนะ ดึกดึกสุดเลยออกเลย
เบิ่ง เบิ่งสิแบบตัวนี้ เอ่อ
เขาว่าขุดลง ละลายก่อนทีนี้งาม
ขุดเอาหยังขุดลงเฮ็ดแบบใดประตู
เอ้ยอย่าไปชูผล
โอ้ย
สิบเนาะ
มันนี้บอก
เรือนมันต้องมีแอวเด้ประตู สิไปเฮ็ดติดดินเลยนี่มันบ่ได้เด้เนาะ
ทั้งคานทั้งอย่างบริเวณห้องห้าสิบ
เออเป็นความพูดเนาะ
งามนะ
เออพลีงาม
ห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ
ห้าสิบนี่พอดีงามนี่
งามหมดเลย
ขีดไว้นี่เลยเด้อนี่
ประกอบขึ้นมานี่ผู้เพื่อคาน
เออสำนั้นและคานมันขึ้น
เออเออ
เนาะ
เพื่อคานเพื่ออย่างแรก
เออ
พอดีห้าสิบเนาะ
คือเพื่อ ห้าสิบ
ห้าสิบอืม
จากหน้าดินขึ้นมานี่พอดีห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบพอดีงามพี่น้องเอ้ย ที่มันหนาเท่าใดนี่ บล็อกนี่ บล็อกนี่มันหนา
อ่า
หนาหกเนาะ
สี่หก
หนาหก
หกบวก
เออ ก้อนก้อนที่สองเอาไว้อยู่นี่นี่ ห้าสิบนะมีแต่ตีรวมเลย
เนี่ยเพื่อเขาชิครู้เขาบอก ใครก็รู้ได้ฮะ
สิบพอดีงาม
เอ้คานเพื่อคานได้ได้
บดีเป๊ะเลยเนาะเอาไป
เพื่อคานได้ขึ้นกับผู้
คานขึ้นมันนี่ห้าสิบนี่เนาะ
ห้าสิบ
นี่คาน พอดีห้าสิบ หน้าคานนี่ห้าสิบ เอาเทคานบล็อกก้อนที่สองนี่โอเคพอดีเลย ห้าสิบเซนพี่น้องเนาะเอาขึ้นมาห้าสิบ แอวมันน่ะนะ พอดีงามเบิดห้าสิบ คือว่าอีกตามคือว่าเนี่ยบางคนก็เอาบางคนก็เอาเท่าไหร่วะ
คนก็เอา
หกสิบบ่
หกเจ็ดสิบนี่นะประมาณ
เจ็ดสิบมันเอาเพิ่นบ่
มันสิ เดึกแล้วบ่
มันสิเลิกเนาะ
ถูกแล้วเจ็ดสิบถูก
สูงโพด
สูงโพดอย่างสูงสุดก็หกสิบนี่แหละไป
ห้าสิบนี่แหละห้าสิบพอดีงามโลดนี่
แต่ว่าเฮาน่ะเอาห้าสิบนี่นะ
อ่าห้าสิบนี่ หกสิบหกสิบกว่าปี เจ็ดสิบปี อ่า
มันได้สมอีกตายแล้วบัด
ห้า
หกสิบ ห้าสิบอยู่หั่น
ห้าสิบนี่เนาะ พอดีรถห้าสิบเนาะ
ดีแล้ว
ห้าสิบ ห้าสิบพอ พอดีก่อสองก้อนก็พอดีกับอันนั้นเลยเนาะ สร้างก่อนี่เป็นจักคนนี่ ฮะ เป็นเป็นหลายคนอยู่บ่หรือว่าเป็นเป็นหมดซุคนเลยบ่
บาง
อืม
เริ่ม
หนึ่งอีกเด้ผู้ทันได้มาเด้ ทางไกลเพิ่นเด้
บ่ทันได้มา
อ้ายไก่บ่
ไกล ก็เป็น
อืม ถ้าอยากให้น้องมื้อนั้นก็น้องสายฝนเพิ่น มาอั่นขนบล็อกไว้ไว้แต่ละห้องแต่ละห้องหั้นนะ อ่า พอดีว่าแบบคันคือว่าเพิ่นก่อมันจะง่ายเนาะจับมาโลดพี่น้องมันก็บ่มันก็ไวกว่ากันเดะ
ทีนี้น่ะลาวนางกรนอกกู
นะหม้อน้อยนั่นก็เนาะ
กูนั่น คนมาคนมาอยู่ของ
โอ้เบิ่งเบิ่งให้รางวัลเลาก่อนเออ <laughs> เออ ให้รางวัลหม้อน้อยนี่ก่อนนะ เอาดูเด้นี่เนาะ บ่ได้ซื้อขนมเนาะ เอา เอาเงินไปซื้อนมนี่
นบ
คนดุบ่
สบายดีฮะ
อืม
สบายดี
ขอบ
ขอบใจอะ
ขอบอ่าขอบใจ <laughs> ไปซื้อขนมเด้อ เออ
ดื้ออัน
<laughs> สร้างเพิ่นบ่ได้มีบ่ได้มีครูนั่นบ่
บ่มีปุ๊
<laughs>
พูดน้อยๆแม่นบ่
เออ
น้อยนะ
บ่แล้วก็สร้างยังบ่ได้มีอันว่าเครื่องมือนะว่าแล้วก็เนาะ
แม่น
ยังบ่ทันได้ครบปานใด
ยังเครื่องมือก็ยังบ่ครบ
เออเป็นช่างเป็นช่างแต่ว่ายังบ่ได้มีเครื่องมือ
แต่ว่าผม
ทุนทุนยังบ่ห
เห็นบ่
<laughs> เออ
ลายเนาะ
ว่าตอนแรกมันมีกินก็ขาไก่
เออ
ว่ากินเบื้องนึงบืนเบื้องนึง
ฮะ โอ้ทางน้องสายฝนเพิ่นนึ่งข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบ่
อืม มันบังลมบ่น้องอยู่นี่ อืม ฟ้าหัวนี่ก็พอดีนึ่งข้าวนั่นเลยเนาะ พอดีแบบว่า อุ่นข้าวเย็นบ่
บ่เขาอันนั้นนะ
หนึ่งหนึ่งมาข้าวพร้อมบ่
โดย
อ่า
เขาไม่แน่
อ่าๆ เอาไม้ให้ส่วนส่วนถ่านไฟอันนี้เนาะ
ใช้หลายจุดไหนมันเฉียน
เออมัน
บายดีก็แน่นอนครับผม
เลยไปดี
สบายดีทางน้องสายฝนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังนึ่งข้าวตอนแลงพี่น้องเอ้ย อืม โอ้บัดเราลุกขึ้นแล้วนี่ก็คักเนาะ
โอ้
อ่างามๆ พู้นน่ะ โอ้ลูกน้องตามหลังเลยอยู่นี่เนาะ โอ
เพิ่นเคยได้กินน้ำเด้
้ย
อ่ามันหยังเพิ่นได้กินน้ำนี่เพิ่นก็ เอ้าเดี๋ยวเพิ่นไปแล้ว
<laughs> คือว่าแล้วเพิ่นก็อยากมาเพิ่งเนาะ
อ่าเบิ่งมากินน้ำ
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตามเลยอยู่ หากบ่ได้แม่นหมาน้องสายฝนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ หมาไผซะเนาะ
ได้มาหลุดลัน
เออเออๆๆ ทางน้องเพิ่นสิมาล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อเช้านี้ซื้อได้กินอันนั้นมา โอ้ยเนาะพู้นน่ะ ตามเลยอยู่ เพิ่นได้กินซิแหละเนาะเออบ่ติเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นก็หิวคือกัน มันก็ได้เอาข้าวหยังมันกินนำอยู่บ่เนาะ
โดย
เศษอาหารนั่นแหละเนาะ
โดย
อาหารเพิ่นให้กิน มาอยู่พี่พี่เด้อนี่จักหน่อยเรื่องใหญ่บ่ได้เนาะ
ไง
<laughs> เลยกินตลอดเนาะ
โดย
โอ้ย
มันกวนและมันได้กิน
เออมันกวน
เศษอาหารตลอด
แต่ว่ามันก็ถ้วยบุให้มันเลียถ้วยเลียบ่วงพู้นน่ะ เศษอาหารเราถอกออกสิไกลๆ
เชะ
<laughs> โอ้ยเนาะวนอยู่
ปั่นปั่นนี่เนาะ
เออ มันได้กินนำเด้พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ติเพิ่นน่ะเพิ่นก็อยาก ก็มื้อนี้ก็อยู่อีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เบิ่งทางช่างเพิ่นก่อแอวก่อหยังอัน เรือนก่อนหั้นนะ เราบอกเพิ่นได้ อ่าเอาขึ้นส่ำนี้ส่ำนี้แหละ มาเบิ่งนำเพิ่นก่อนมื้ออื่นเนาะ แล้วก็ อ่า
ขั้นตอนเริ่มต้นนะว่าอะไรกัน
ในขั้นตอนเริ่มต้นอะนะเรา
เราต้องเบิ่งเพิ่นก่อน
ไล่ตามลำดับแล้วก็เราก็
เพิ่นก่อนี้แล้วเราก็เทขวดเทคานเราก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
มื้ออื่น อ่ามื้ออื่น มื้ออื่นน่าจะได้กลับพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับก็กลับบ่ได้โดนหรอกเนาะกลับอยู่นำมื้อหนึ่งมื้อเดียวคืนเดียวแล้วก็แม่นมาพี่คือเก่าหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อหนึ่ง
เออเราก็ปะปะก็บ่ได้คือเว้าแหละ <laughs> มาอัปเดตเบิ่งเนาะ อ่ เพราะว่าทางช่างเพิ่นก็
จะสร้างจะสร้าง
อ่าเพิ่นก็แบบว่าบัดยังว่ายังเคยเฮ็ดอยู่แต่ว่ายังแบบบ่นั่นปานใดอะนะแต่เพิ่น เพิ่นก็ยังว่าเพิ่นอยากเออเพิ่นถามเพิ่นหยังเรานั่นนี่อะนะเฮ็ดแบบใดแบบใดเพิ่นก็เฮ็ดตามเราบอกเพิ่นนั่นแหละเนาะ มักแบบใดก็
มันก็ต้อง
อ่าบอกเพิ่นว่าซั่นหั้นนะ
ยานผิดพลาด
อ่าคันคันสิเฮ็ดไปก่อนก็ย้านย้านผิดพลาดว่าซั่นนะ <laughs> ต้องได้เบิ่งนำเพิ่น <laughs> เออ
ไปเลยก็ ได้อยู่
บ่คือช่างรถเลยพี่น้องเอ้ยเนาะช่างรถนี่ว่าแต่จึ๊บแล้วมัน
เห็นบ่
ถ้าแต่ไปเบิ่งว่าเฮือนแล้วเท่านั้น <laughs>
บ่ได้
เออช่างเพิ่นว่ายังบ่กล้าตัดสินใจเองซี้นะย้านมันผิดมันหยังมาแล้วยากว่าซั่นนะ
ผมก็เฮ็ดได้อยู่
เออแต่ว่าเฮ็ดได้เรื่องเฮ็ดได้นะหากย้านมันบ่ออกมาเป็นตามย้านมันบ่ออกมาตามเราอยากได้ซี้นะ
ยันบ่ถึก
เออย้านบ่ถูกใจเราเออ
ใจ ยันบ่ถึกใจ
<laughs> แล้วเพิ่นน่ะแล้วก็เลยอยู่อยู่เบิ่งนำเพิ่นก่อน อืม
ให้ ให้เบิ่งให้แยงก่อน
อ่า และก็คันเราก่อก่อขอบแล้วแล้วก็ประมาณ เอ่อ เพื่อเราเฮ็ดคานเฮ็ดหยังก็โดนเติบอยู่วะเนาะ เหล็กอะ มัดเหล็กมันหยังอีกเนาะ
มากัน
เหล็กเหล็กก็มัดเบิ่งช่างให้ครับว่ามันบ่พอจักเส้นจักเส้นก็ เดี๋ยวว่าสิซื้อมาให้เด้อ มีแต่เราใส่ใส่ตามตัวนั้นไปก่อนใส่ตัวนั้นให้มันเบิดแล้วก็มันบ่พอแล้วเราก็ไล่เบิ่งบัดนี้
บ่มีไผตัดเด้
อืม
บ่มีไผตัดเครื่องตัดมีอยู่หรอก
มันก็สิยากมันสิยากนำไผนี่แหละเนาะ
แม่น
ยังนำไผนี่
เออ เพราะว่าเรา บัดต่อไปบัดเทื่อบัดเราซีเราหยังนี่เด้เนาะ
เออ
แม่น
สวรรค์เด้สวรรค์บ่
นี่เด้ สว่านเจาะ ได้สว่านได้
บ่มีแต่ไพ่นะเดี๋ยวนี้
สวรรค์มีแต่ว่าบ่มีไฟ
มี มี
อ๋อ
เครื่องกบก็มี
เพราะแล้วก็เครื่องน่ะมีเครื่องมือน่ะมีอยู่เป็นบางอย่างอยู่มีอยู่เนาะเครื่องเจาะเครื่องหยังนี่มีเนาะ แต่ว่าบ่บ่มีแต่ไฟบัดนี้
บ่มีแต่ไผ
อืม โอ้เฮ็ดได้
ว่าไผอยู่เฮือนก็มีอยู่หรอก
ขนาดว่านำบ่ได้เนาะ
จะมาตื้อได้นะ สิตื้อไฟอยู่หรอก
ขนาดว่านำบ่ได้เนาะ
เออ
โอ้ยเนาะ ฮะ
บ่ต่อ
ต่ออะไรได้ประตู
ไปไปมันได้
โอ้ยจะเป็นเนาะ
โอ้ยสิตาเอาดิลักไว้ดิ
เออ
ว่าชื่อจะแพ้ตาลงเลย
ประตู พอไงประตูไล่อยู่ไปดิ มันบ่ลอยไล่
สื่อสารให้มาต่อด้วยนะ
เออ
เออคักอยู่เว้ยสิ
ตั้งกับไฟไฟมันก็ตายเนาะ
เนาะแต่ว่าฉันมันก็โอ้ก็ง่ายแล้วบ่ต้อง
ง่ายแล้ว
บ่ต้องที่ไอ้งานซะอยากได้ก็ไปหาเอารถไป เนาะเออเพิ่นอยากได้รถห้างก็ไปยู่รถไปยังซะ <laughs> คำมันง่ายปานนั้นก็ได้
บ่ยากเสียเงิน
เออ
อยากใช้ไปผ่ากระตาเอาโลดแล้ว
เอออยากแก้มากก็ต่อแล้ว โอ้ตัวกันต่อแล้วเป็นหยังว่าซั่นเนาะเออต่อก็ได้ดีนะแต่แต่ใต้ต่อว่าอะไรล่ะเออ
เอาแบบง่ายๆแล้วเนาะ
เออ
ออกคือต่อเสือกต่ออย่างก็มาโอเคต่อสายไฟเหรอจับ
เออ
เจ้าไปต่อเจ้าไปต่อเพิ่นมาเห็นเจ้าก็ปรับใหม่เจ้าดีอะเนาะ
หัวอยู่แล้ว เออมันเองแล้วแล้ว
เออ
จะได้เพิ่นปรับอีกพอแห้งอีก
เออโอ้โหเฮงเฮงหลายกว่า
ไผปรับก็อย่าว่าตายเลยไผจัก
นายนายไปมาจะเขือบ่ค่อยติดเอาเลย
อืม
เยอะใช่เนาะ
เออประตูก็เป็นบ่นี่
เป็น
บ่เป็นบ่
แล้วแล้ว
ใช่ว่าเคยเฮ็ดห้องนอกห้องน้ำ
เอ้ยนี่ก็แบบนี้นั่นแหละ
อืม
ใช่ชู
เออช่างมันก็ก่องามอยู่เด้เนาะจักเม็ดช่างแต่ห้องนี่ไปหาพุ่นนี่
เกือบเยอะฮอดห้าเลยสี่เมตรแปดสิบ
เกือบห้าบ่ เออเออๆ
ยกเอาก็ได้
เดี๋ยวนะแม่นเท่ามีประตู
หนึ่ง สองสามสี่
อ่า
แหกเบิ้งก็บ่สิแม่นเลย
สี่สี่เมตรปลาย
ป้ายนะ
สี่เมตรปลายอันนี้
มันไป
โยกประตูมันได้คือกับแมท
อืม
สี่เมตรเจ็ดสิบ
ไหน
เอาดึง
ได้หรอก
ตู้จับประตูนี่
อืม
จับใช้โยนน่ะจากเดียมเสาใน
อันอยากฮู้ก็จักอยากฮู้ก็ติ
มันจะพูดนะจับพุ่งตึกเยี่ยมเสาในเอาเยี่ยม
เงิน
เทียบสันในสี่เมตร
สี่เมตรสี่สิบสามสิบสามสิบ
สิเว้ย สี่เมตรสามสิบสี่เมตรสามสิบ
เก่าไป
พอดีสี่เมตรสี่สิบเนาะ
เออ
สี่เมตรสามสิบสี่
เอาเลยลูกเอาเอาแบบนี้
สี่
ให้เพื่อนป่ะว่าคนนี้
บอสต่อแหละสี่ห้าหก
อะไรเขาไม่เขาไม่ป้า
อืมสมมติปลายไม้เนาะเอ้ยมันประตู
โดย
ไม้สมมุติว่าไม้เราสิเอาใช้ไม้
มาคือบอก
เออไม้โครงมันนี่มีมีร้านไม้บ่แถวนี้
มันบ่มีแหละ
บ่มีบ่
มีแต่เฮือนหลังนี้แหละว่าเราว่าคันบ่ต้องการบอกเขาแล้วเขาสิไปปานให้แล้วว่า
โอ้ไม้ป่าน
หากยันมันใหม่อยากสิตัวแดดนะคือลูกเอามา
ไม้ป่านน่ะบ่ไม้ป่านน่ะบ่แซ่นบ่อยากเอามาใช้พี่น้อง
โดย พอไปเอาโรงเรียนมันพอพอบอกให้เขาเว้า
บ่เราเอามาใช้มันก็ไล่ไวอยู่ดอกแต่ว่า
โดย
มันมันมีผลเสียตรงที่ว่าได้มอดมากินนำหลังอะนะ
ไม่ไม่ เออมาสิหลาย
เออบ่คือได้ไม้เราซื้อของเรื่อยน่ะเขาเจ้ากันไว้เบิดแหละแล้วมันสิบ่เป็นหยัง
โดย โดยโดย
อืมมันห่าวเลยเนาะมันไม้มันเบิดนั่นเด้
สุดแล้วแต่ลูกพอแล้วแหละ
โอ้คันมันบ่มีก็เนาะเราก็หาเบิ่งนี่แหละคันมันบ่มีอีหลีก็ แต่ว่าเฮ็ดนี่แล้วก่อน
โดย
เออ เดี๋ยวเพิ่นก่อเพิ่นก็ เพื่อก่อเพื่อนี่แล้วอะ
ยันว่ามันยันว่ามันขาย
อืม
ไม่
เออเพื่อให้เพื่อนทำตรงนี้
เฮาเฮาจังค้นคว้าเบิ่งบ่ได้เนาะ
เป็นเรียบ
ถามเพื่อไว้ว่าเนาะ
แต่ตัวสำคัญเลยตัวนี้จะฝนตกจะน่าละฟ้าแล้วโยกเปียกหมดเลยคักแล้ว
เปียกกะยามั้ง
บ่เป็นหยังบ่
โอ้
เออ อย่าว่ามันเปื่อยแม่นบ่
ฮะ
เปื่อย
อย่ามันเปื่อยแม่น
ยังมันเปื่อยบ่
โดย
เปื่อย เอาพยายามคุบไม้ก่อนเลยค่ะ
พาไปวัดเนาะ
เออภาวะเด้อ
พ่อคือยามันเปื่อย
เออ
ฝนตกหับ
คือคือคือตัวนั้นยาตัวนั้นมันเปื่อยน่ะ
เออ
ตัวนี้ถือบ่เป็นหยังก็ได้เฮาเอามาซิแล้วน่ะ
อืม
แต่มันจะตกห้ามในตอนนี้อ่ะ
อย่ามาฝนตกห้ามเรื่อยๆเปื่อยโซ่
อืม
ตายแล้วแล้วเมื่อเพราะว่าคนเขาพูดเลยแต่คนว่าตายเป็นคนดีๆล่ะว่าคนคนจะตกใช่ป่ะ คนจะพูดเขาพูด
อ่า เออนอกจากผลเพิ่นบอกมันเป็นเวียกเป็นงานแต่น้อยทางนี้เนาะ
เออ
เออ
ลูกมันแข็งตัวแล้วหน่อยจะดีละ
แต่ว่าเพิ่นอยู่นำพ่อนำแม่แหละเพิ่นเฮ็ดเนาะ อืมเป็นไดประตูยกขึ้นน่ะกว้างขึ้นน้อยน้อยคือใหญ่
โอ้ใกล้ กว้าง
กว้างบ่
โดดอะไรไกลเลยสิไปเลยนะ พี่เลยเฮือนเจ้าได้
เอา
รุดแล้วบาดนี้ มื้อเช้าบ่เห็นหรอกมื้อเช้าน่ะ
เอาคือเช่า เสื้อขาดแล้ววะเนี่ย
<laughs> เออ
ขาดแล้ว
เอาแล้ว
ไปใช่
โอ้ยมันก็บินไปแน่ประตูบ่ต้องไล่ไปนั่นหรอก
มันมองล็อก
มันสิบินแน่มันสิบินได้ฮะ
นั่น ลัดเบิ้ลนี่แล้วแล้วมันไปบ่ได้เลย
โอ้หมาน้อยนี่เห็นเลยพูดน่ะ เย็บปูปู
เฮ้ยบางทีสิเก็บแล้วป่าเลย
<laughs> มันสิบินไปประตู บ่ต้องไปไล่มัน
โอ้ยมันฉลาดหันบ่
เอาเข้า เฮ้ยก็ตีไปจักบ่
เอาแล้วมันจะเปียกแล้วบ่เนี่ย
เอาเอาเลยเอาเลยประตูเอาเลย น้องเดี๋ยวคนฮดพักคนหยา
อืมพอดีงามเนาะพอดีกันไหนสามขั้น โอ้พี่น้องเอ้ยปลูกผักกันกินหมักส้มหมักม่วงกินนี่ยังสิกินต่ออยู่ได้นี่
วันนี้ต่อยก่อน
อืม
เดี๋ยวเราบอกเขา
นั่นแหละ โอ้คนผักคนหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกหยังได้เนี่ยน้อง ปลูกหยังได้เนี่ย
แล้วมันพื้นเองนะ
เออมาปลูกหมักพริกบ่ มันเหี่ยวซื่อ โอ้โหสิงไข่ อืมสวนผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย ในผักอันนั้นก็มีแต่เฮาเฮ็ดนานมันแล้วก็จะเอามาเอามาบ้านในผักที่ว่าว่าซื้อมาให้น่ะ บ่ได้หลาย ว่าย่อขึ้นแล้วก็สูงข้างนอกว่ามันเพิ่น เฮ็ดจนเทินอยู่
เอาแบบงามงาม
อืม อันนี้ก้อนที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะ ก้อนที่สองพอดีขึ้นมาฮอดนี่เนาะ
อืม
คาน
ขาอันนี้
คานประมาณนี้เนาะ พอดีห้าสิบนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้าสิบ ห้าสิบเซน
อืมห้าสิบเซน จากหน้าดินขึ้นมานี่ความสูง พอดีงามเนาะ
อืม
บ่บ่ต่ำ บ่ต่ำบ่สูง
ดีงาม
พวกคันไปเอาตามหน้าเด็กนี่แฮ่งนั่นแหละนี่ <laughs> แฮ่งตามเด้อ
อืม
ได้เจาะใหม่เด้เนาะช่างเนาะ
อ่า
เออเฮ็ดจั่งใดจะเฮาจั่งสิมีในเจาะบัดนี้
เอา เจาะสองหูเนาะ
สว่านอันนั้นเจาะได้บ่สว่านใส่ใส่ใส่แบตน่ะ
จักแล้ว บ่เคย
ดัดสีแห้งนะไฟไฟอ่อนเนาะ
บ่เคยใส่
เนาะ
มวยไฟลอยเช้าหรือนั้นไฟแบตชื่อว่า
เออ ไผแบตที่
มันหลายรูเด้เนาะว่าสิเจาะเบิดนี่ก็พู้แม่นไปตำกับหินนี่ก็ไปเจาะบ่ได้คือเก่าเด้
เออตำกับหินก็เจาะบ่ได้
เออ เราต่อเราขอต่อไฟนำเพิ่นก่อนได้บ่วะ
เออ
บัดมื้อเรามาเจาะอะนะ
ขอต่อไป
หาประตู บัดมื้อเราเจาะสวรรค์นี่นะ
แม่ก็ทำมีเสียงเร่งฮะ ยังชวนถึง ว่าชื่อว่าลูกชื่อไอ้ชายชายเงา ตอนเขาก็ได้รัก
โอ้ยเนาะ
เขาชาวพันธุ์ ว่าชื่อเอาเชือกยาวมาพี่
เริ่มก่อแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวว่าแซนสิโทรถามเบิ่งช่างไฟเพิ่นก่อนเนาะ ว่าเพิ่นสิมา ติดตั้งให้มื้อใดพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ น้องโอกไป โอ้โห เอามื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ มื้ออื่นก็จั่งสิเข้ามาต่อมื้ออื่น
ก็พี่น้องเนาะ
เพิ่นกำลังเริ่มพากัน อ่าเอา
บรรยากาศถือว่าค่อยค่ำ
ก่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่แสนเองก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไป